เฮ้ย พี่คนเนี้ยเขาไม่ได้มีเมียแล้วเหรอวะ สุดท้ายเขามาบอกว่าจะหย่า
ฮะ
เฉลยว่ามีปัญหากันนานแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันจะหย่า
จะหย่ากับคนนั้น
อืม
นี่คือผู้ชายที่ครบสูตรจริง
เราอะคว้าคนที่พังๆ
อืม
เพราะเรื่องที่เรา unstable ของเราเองซึ่งตอนนั้นนะคุณพ่อแพทเสียกระทันหันพูดตรงเหมือนคว้าผู้ชายพยายามให้เขามาแทนพ่อโดยเราไม่ได้เลือกเลยว่า
อื ม อืม
ยังไงนั่งเมาโหยุ่งยุ่งแบบยุงกัดแม่ไม่ได้เลี้ยงเธอมาให้เธอเป็นแบบนี้
ๆอืม ชนเปิดวันนี้เปิดร้านเหล้าเดี๋ยวเรากินแทนเพราะว่าเป็นคุณแม่ปั๊มนมอยู่ห้ามดริงแดงดรังอะไรทั้งนั้น
แต่เพื่อนเราบอกว่าดริงได้ปั๊มออกเอา
โอ๊ยตอนนี้กี่เดือนแล้วคะน้อง
ห้าเดือนค่ะ
ลูกสาวห้าเดือนแล้ว
ลูกสาวค่ะเริ่มลงแล้วค่ะ
ลงไปน่ารักมากๆแต่ต้องยอมรับตรงนี้เลยว่า
หุ่นเสียมาก
หุ่นเสีย คือแค่นึกย้อนกลับไปตอนของตัวเองอะแพทอะขึ้นยี่สิบโล
แพทขึ้นสิบห้าเขาบอกไม่ให้เกินตอนนั้นหมอแบบ
อื
ชี้ชี้ชี้นิ้วตลอด
ม
แล้วเห็นบอกว่าในก่อนเราเราช่วงตอนก่อนท้องรวมถึงท้องเรายังออกกำลังกายเล่นโยคะ
ใช่เล่นจนวันเกิดก่อนคลอดอะค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ก็เล่นจนก่อนคลอด
มีไปเดิน fashion week โพเอ็มให้พี่ชอนด้วยพี่เห็น
ใช่ เดินโพเอฟในในแบบชุดที่ท้องอยู่
แล้วท้องมันเป็นชุดแบบแบบสำหรับคนท้องเลยใช่แล้วเดินสับมาก
ตอนนั้นหกเดือนนะคะใช่
อ่ะแล้วนี่คลอดธรรมชาติไหมคะ
คลอดธรรมชาติค่ะไม่ได้บล็อกหลังนะคะ
เจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะแต่จังหวะนั้นมันคือแบบมันไม่มีถอยหลังแล้วคนนึกออกปะคือจังหวะนั้นมันคือแบบก็ต้องไปต่อแล้วล่ะอะไรเงี้ย
อืม
โอ
คือตอนแรกอะหมอเขาก็ถามนะหมอบอกว่าเดี๋ยวเราดูกันอีกทีเนาะว่าไหวไม่ไหว
้
ค่ะ
แล้วก็หมอบอกถ้าจะบล็อกหลังอะเหมือนมันต้องต้องบอกก่อนล่วงหน้าเพราะมันต้องรอระยะเวลาเดินยาถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราก็แบบคิดว่ามันคงไหวตอนแรกคิดว่าต้องไหวแล้วมันพอมาถึงจุดที่มันแบบไม่ไหวแล้วว่าปวดมาก
เจ็บ อืม
ก็เลยบอกน้องพยาบาลบอกบล็อกหลังตอนนี้ได้ไหมคะน้องบอกว่าพี่แพทมันเปิดจำไม่ได้ว่าสี่หรือหกเซนหกเซนแล้ว
คือมันบอกไม่ทันแล้วนะ
ไม่ทันแล้ว
คือบล็อกก็คือไม่ทานอยู่ดีแล้วก็ปกติอะเขาจะขอกันที่ประมาณสามหรือสี่เซนแต่ถ้าพี่ทนมาได้ถึงหกอะหนูว่าพี่ไหว
อืมอืม อ่ะ
อีนี่ก็คือแบบนอนอยู่อย่างเงี้ยคือแบบ
ด้วยความที่ไม่เป็นศิลปินหญิงจังหวะนั้นพี่นึกถึงเพลงอะไรของตัวเองไหมคะ
ไม่นึกอะไรเลยค่ะตอนนั้นอะ
เจ็บครั้งหนึ่งคงไม่ถึงตาย
ตอนนั้นคือกลัวเจ็บครั้งนี้ตายจังหวะเอาจริงๆจังหวะที่คลอดออกมาคือแบบคิดว่าตายก็ตายแล้วมันแบบมันดับหมดเลยน้องแพทดับแบบตาดับหูดับ
เออ มันเจ็บมากแบบ
จังหวะสุดท้ายเลยนะที่แบบ
อืม
ที่หมอบอกครั้งนั้นว่าให้เบ่งอะแล้วคือมันแบบ
อืม
แล้วมันเหมือนในละครไหมที่แพท
มันดับ
จับเชือก
โอ้ที่แบบว่า
โอ้ยแก
คุณแม่ หนึ่งสองสาม
ใช่
เอ้ย
ใช่แล้วคือมันมีประเด็นว่าเขาห้ามกรีดด้วย
เอาจริงเก็บเสียงอีกเหรอ
ฮะ
เขาบอกว่าถ้ากรีดแล้วมันเปลืองแรงเขาบอกให้ทำอย่างนี้พี่แพทหายซ้อมมีซ้อมด้วยหายใจเข้ากั้นสิบวิ
คะ อ๋อที่
กั้นด้วยกั้นหายใจเข้ากั้น
กั้น
เสร็จแล้วก็เบ่งเบ่งโดยที่ไม่กรี๊ด ใช่ใช่
คือเก็บเสียงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าถ้ากรี๊ดมันเปลืองแรง
โอ้ย
เหมือนในหนังเลยแบบนั้นเลย
ใช้เวลานานไหมคะแบบว่า
ค่ะ
ตอนที่ปวดแบบตอนที่มานอนเบ่งจริงๆอ่ะประมาณครึ่งชั่วโมงมั้งคะชั่วโมงนึงครึ่งชั่วโมงนานแต่จังหวะนั้นคือจังหวะที่หมอบอกว่าคลอด
นานนะนานนะ
ออกมาแล้ว
เหมือนออกมาแล้วแล้วตอนนี้เขาแบบเหมือนหมอเขาก็จะโยนมาให้เราเป็นสีเทาๆอ่ะแล้วในใจคือเราคือแบบ
อ๋อยังมีรก
ใช่ใช่ใช่
เราคิดภาพว่าเราจะต้องแบบเหมือนในหนังในละครที่แบบเฮ้ยรักเธอฉันรักเธอตั้งแต่ยังไม่เห็นอะไรเงี้ยมองแล้วแบบอะไรอะเทาๆเลือดๆอะ
แล้วพอเห็นแล้วเราก็โอเค
ก็ยังอะไรวะอยู่นะแต่ก็แบบ
เออ
มันเบลอไปหมดแล้วค่ะตอนนั้นแบบว่าเออหมอก็เย็บเย็บเย็บอะไรไปอะไรเงี้ย
อืม อ๋อแต่ตอนเย็บก็ไม่รู้สึกหรอกเนอะน่าจะมีการเดินยาชาเขา
อยากรู้ว่าแบบ
รู้สึกจ้ะเธอ
เย็บสด
เย็บสดจ้ะ เพราะมันชาอยู่น้องๆพยาบาลก็เอาเอาเอามาวางนี่ถ่ายรูปถ่ายถ่ายรูปไปหมอเย็บอยู่อันนี้ก็จะยิ้มกันแบบหมอหมอเย็บอยู่แล้วเขาบอก
จังหวะสอยสอยเข็ม
เออจะให้ยิ้มให้ยิ้ม
จังหวะสอยก็
แล้วเสร็จแล้วหมอบอกอ๋อเดี๋ยวฉีดยาชาให้ผลหมอไม่ฉีดแต่แรก แต่มันก็ชาแหละ
เห็นเขาบอกว่าอันนี้คนที่แบบคลอดธรรมชาติอ่ะจะฟื้นตัวเร็วกว่าคนที่ผ่าคลอด
ก็เย็นวันนั้นลุกเลยนะเราผ่าเราเอ้ยไม่ใช่ผ่าเราคลอดบ่ายสองแล้วก็พักผ่อนวันสามสี่ชั่วโมงแล้วก็ลุกเลยค่ะเดิน
มันรู้สึกยังไงบ้าง
เจ็บไหมหน่วงไหมคะ
มันไม่เจ็บมันไม่ได้เจ็บคลอดอะค่ะมันเจ็บที่แผลเย็บ
เออ
เหมือนลูกตุ้มถ่วง
มันเป็นเออมันเหมือนกับมันเป็นเหมือนแผลเย็บอะมันไม่ได้เจ็บที่การคลอดแล้วคือข้างในมันแบบเหมือนก็กินลุกขึ้นกินข้าวเมากับเพื่อนได้เลยอะไรเงี้ย
หนัก
อยู่โรงพยาบาลกี่วันคะ
ๆเออ
สามคืน
อ่ะโอเคสามคืนเร็วนะนี่นี่ขออยู่เต็มอัตราเลยอ่ะ
อืม
ตอนแรกจะอยู่เจ็ดวันแต่เขาแบบรู้สึกก็อยากกลับบ้านอะอยู่บ้านเออ
อ่า ปั๊มนม
ปั๊มนมแล้วก็ให้เข้าเต้าเป็นหลัก
น้ำนมเยอะไหมคะ
ไม่เยอะสองสามออน
ไม่ต้องเครียดเครียดไหม
ไม่เครียดเพราะว่าผสมนมผงหมายถึงว่าเติมนมผงให้เขาเอาไม่เครียด
นี่แม่ยุคใหม่ต้องอย่างนี้
อืม
อย่างนี้เพราะว่าบางคนเครียดมากแพทย์อะปฏิญาณกับตัวเองเลยว่าไม่มีก็มีไม่มีก็ไม่ต้อง
อืม มี มีช่วงที่เครียดแต่ก็แบบสุดท้ายก็เราเราคิดตั้งแต่ตั้งแต่ท้องแล้วไงว่าแบบ
ค่ะ
อันดับแรกเขาต้องไม่เครียดพอรู้ตัวว่าเราเครียดอ่ะเราก็แบบเฮ้ยไม่ใช่ละเราคิดไว้ว่าไงเราคิดว่ามีไม่มีก็ไม่เป็นไร
อืมอืม
ผสมนมผงก็ได้ก็เลยก็เลยเลยทำเลย
ใช่
คลอดปุ๊บรับงาน
รับงาน
เดือนหนึ่งเราก็รับงาน
หลังจากที่คลอดน้องหนึ่งเดือน
ใช่รับ Rock Mountain
ขึ้นคอน
ไม่คืออย่างนี้เดี๋ยว
ไม่ใช่งานธรรมดานะขึ้นคอน
ไม่แปะ ไม่ห่วงแผลเย็บเล
เป็น feel ขึ้นคอน
ย
นางคือตอนแรกเราคุยกับหมอว่าหมอบอกว่าน่าจะมาช่วงประมาณยี่สิบธันวาหมอบอกงี้ตอนแรกยี่สิบธันวาเราก็แบบเฮ้ยเดือนหนึ่งถามหมอว่าได้ไหม
เออ รับงานเลย
ได้ไหมคะหมอบอกถ้าคุณคลอดธรรมชาติแล้วคุณร่างกายประมาณเนี้ยผมว่าคุณได้เราก็โอเคปรากฏว่ายี่สิบธันวานางไม่มาว่ะ
อืมฟื้นตัวเร็ว
นางมาหนึ่งมกราซึ่งแปลว่าเราจะมีเวลายี่สิบกว่าวันในการ recover อะไรเงี้ย
แล้วเป็นคอนเสิร์ตชาวร็อกพอพี่แพทเขาเป็นร็อก
เจ้าร้องขึ้นเวที แก
พี่แพทจะมายืนร้องแบบง่ายๆไม่ได้
ได้ไหมเรายืนเฉยๆได้ไหม
ไม่โดดวันนั้นไม่โดด
เพื่อนในวงมีบอกพี่แพทไหมว่ามือ <laughs> มือก็คือพักก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ไม่แต่ก็แบบเมืองรับงานไปแล้วยังไง
เออมึงรับงานไปแล้วยังไงล่ะ
เออ นอกเหนือจากนั้นอะเวลาถ้าเราให้นม ก็ต้องกินสุขภาพด้วย
ค่ะก็ต้องกินให้ถึงเพราะว่าพอเหมือนเรา burn เร็ว
นี่คือกินถึงแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ถึงไง
พี่แพทตัวจริงหุ่นดีมากแบบ
มันไม่ถึงไง
โอ้
มันแบบ
slender มาก
มันเป็นคน burn เร็วอะค่ะแล้วพอยิ่งให้นมอะมันมันเหมือนจะซูบเร็วเรากินเท่าไหร่มันก็ไม่ทันอะไม่ไม่พอ
ใช่ happy ไหมมีมีต้องถามก่อนมีลูกแล้ว
อืม
happy ไหมคะ
ต้องยอมรับว่าช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์แรกอะไม่ไม่นะเครียดหมายถึงว่ามันเหนื่อยมันจนมันแบบนั่งมองหน้ากับแฟนว่าแบบเขาบอกว่ามีลูกเราจะมีความสุข
เหนื่อยด้วยนอนน้อย อ่า ตื่นกลางดึกเป็นกิจวัตร
นี่ นี่คืออะไรวะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนเราก็ยังไม่ได้แบบเหมือนแม่แพทเขาบอกไว้แล้วแล้วแบบว่าความรักลูกมันจะเกิดขึ้นจากการเลี้ยงเขามันจะเพิ่มค่อยๆเพิ่มขึ้น
อืม
อ๋อ
เพราะอาทิตย์แรกแพทก็บอกแม่ว่าแม่ จะรักลูกเมื่อไหร่วะ <laughs> หมายถึงว่า จะรักแบบรักกันเมื่อไหร่คือเราก็ต้องดูแลเขาดีที่สุดอะแต่มัน feel มันคือแบบ เหนื่อย แต่พอหลังจากนั้นน่ะพอมันปรับตัวได้ปุ๊บอะโอ้โห
ตอนนี้หลงแล้ว
สนุกมาก หลงมากแบบเห็นหน้าเขาเห็นเขายิ้มเห็นอะไรเงี้ยมันแบบเข้าใจแหละคนเป็นแม่นะ
อืม
ในระหว่างทางเนี่ยเห็นบอกเพื่อนๆในวงคือ support คุณแม่มือใหม่มากๆไม่ว่าจะเป็นว่าเอ้ยมึงพักไปปั๊มนมก่อนเปล่า
ใช่ใช่
เออหรืออะไรอย่างนี้อ่ะ
ถ้าเป็นงานที่แบบอยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยเขาแยกรถตู้ให้เลยค่ะคือคนละคันแล้วเราเธอเต็มที่ไปเลยปั๊มนมปั๊มนมอะไรไปเลยคันนึง
อ่า ก็เป็นผู้หญิงคนเดียวในวงด้วยนอกนั้นผู้ชายหมดเลย
อ๋อ
หรือถ้าแบบพัทยาหรือแบบเดินทางชั่วโมงสองชั่วโมงเงี้ยก็คือสองคันไปเลยแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆแบบบินไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
เออ อืม
พอแบบฉันระยะเวลาฉันประมาณสี่ชั่วโมงฉันต้องปั๊มมันมันเจ็บใช่ไหม
ค่ะ
ก็พอ landing ปุ๊บทุกคนแบบหาร้านกาแฟ
เออ
ก็ทุกคนก็ไปร้านกาแฟแล้วทิ้งฉันไว้บนรถตู้ไม่ไม่ฉันอยู่บนรถตู้เขาก็ลงไปร้านกาแฟ
คุมผ้า อ๋อบนรถตู้
โอ้ยน่า
เออน่า
เออ
รักท้องหนึ่งคนเท่ากับท้องทั้ง
รัก
ทองทั้ง
วง
ท้องทั้งวง
วงนะคะแต่ล่าสุดก็คือปั๊มห้องน้ำสนามบินก็ปั๊มมาแล้ว
โอ
เพราะมัน
เออก็ต้องปั๊ม
้
คัดอะเนาะ
ทุกที่มันถึงเวลาแล้วมันก็ต้องปั๊ม
โอ้ยน่ารักอะแบบ support กันสุดๆเลย
เขาน่ารักมาก
และในระหว่างทาง
ค่ะ
ก็ได้ทำเพลงใหม่ไปด้วย
ใช่
เฮ้ยเลิศเกิน
ได้ข่าวว่าเพลงเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจจากเรื่องราวชีวิตจริงที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ตอนเบ่งคลอดอะเหรอคะ
โอ้โหเจ็บโอ้เจ็บมากตอนนั้นจริงๆอ่ะ
ได้แรงบันดาลใจตอนเบ่งคลอด
ค่ะ
มันนึกได้ว่ามันมีเรื่องเนี้ยหลังจากทำเพลงเสร็จแล้วนั่งนั่งอยู่อ่ะแล้วมันมามันคือแบบมาเลยวันนั้นจำ
อื
อืม
ได้ว่า
ม
มาเป็นเนื้อเพลงอย่างนี้เลยเราก็แบบรีบจดรีบจดแล้วก็แบบร้องให้ทุกคนในวงฟังว่าแบบแกมันมีเพลงไหนเป็นอย่างนี้แล้วยังวะหมายถึงว่ามีนี่
มีนิ่ง
อืม
นี่เพลงใครเปล่าวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
หมายถึงว่าแบบ
ว่าเผื่อเราไปได้ยินไปมาแล้วไป
ไปซ้ำหรืออะไร
เออแบบเพลงซ้ำ
ซ้
งั้น
ใครเปล่าวะหรือซ้ำเพลงเราไหมเมโลดี้นี้ซ้ำไหมทุกคนบอกไม่นะ เออมันมันชอบมาเป็นอย่างเงี้ยเราก็เลย
งั้นตาเอาไว้เลยเออ
งั้นก็ตากเราก็เลยรีบจดแล้วก็รีบแบบ
อืม
อัดไว้แต่ว่ามันเป็นเนื้อหาที่เราเขียนไว้สักพักแล้วว่าอยากอยากทำเป็นเพลงคือแบบเวลาแพทมีไอเดียอะไรเงี้ยมันจะจดไปใช่ป่ะจดในมือถือนี่แหละไอเดียเนี้ยมันมาสักพักแล้วว่าแบบ
อืม
เวลาที่เรามีความรักที่ไม่ค่อยดีอ่ะ
ำอืม
<laughs> หรือ toxic หรืออะไรเงี้ย
ไม่ไม่อันนี้จับหน้าอกทำไมเดี๋ยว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 
เธอก็ต้องรับบทหน่อยสิ
ไม่ไม่ไม่ ไม่มึงจับหน้าอกมึงมีความรักตอนกี่โมง
ก็กว่าจะกว่าจะไม่มีถึงตอนนี้ก็ผ่านมาเยอะ
อะไรไหมมันต้องพังมาเยอะใช่ไหม
ใช่พังมาจนแบบอุ๊ยยังไม่มีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
เออแต่จังหวะที่เราพังๆอ่ะ
ใช่
เพื่อนก็จะเตือนเตือน
ค่ะ
เราก็จะไม่ฟังไม่รู้ไม่ได้ยินแต่
หูบอดหูบอด หูบอด
แต่นู่นแต่นี่แต่งั้นแต่งี้ใครเตือนยังไงมันก็ไม่ฟังหรอก
ค่ะ
มันต้องเราแบบจอหอพอ
อืม จอหอพอ
ใครสิใครชื่อเพลงว่า
เจนพัง
ไม่ใช่ค่ะ
จากแพทก็ไม่ได้
หรือจิ๋ม ได้
ใครถ่ายไม่มีใครถ่ายดีสักคนละ
แล้วสรุปเราเราสามารถ spoil เดี๋ยวเราพูดได้ไหมว่าจริงๆต้องรอใช่ไหม
ต้องรอเปล่า
ได้แล้ววันนี้รายการนี้ที่แรก
อุ้ย
อุ้ย
นั่นก็ชื่อเพลงว่า
คือเจ็บให้พังเลยค่ะ
เจ็บให้พัง
อืม basic แต่เป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะเพราะเวลาคนมันเจ็บคนมันอกหักอะเนาะส่วนใหญ่เวลาใครเตือนใครดึงไม่ขึ้นมันก็ต้องแบบ
ไม่ฟัง ไปให้สุดเลย
มันต้องสุด
เหมือนกับว่า คบกับคนนี้เลิกแล้วคบแล้วเลิกคบเลิกคบเลิกอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็แบบเตือนแล้วไม่ฟังยังกลับไปหาเขาอยู่นั่นน่ะก็สุดท้ายมันคือก็กลับไปจนกว่าจะเจ็บแล้วพังอ่ะ
อุ๊ยแอบเข้าแอบเข้ากับดราม่าข่าวดาวลงดาราอะไรช่วงนี้อยู่นะที่บางคู่ก็คือเดี๋ยว return เดี๋ยว
ถึงจะได้ ไม่ไหว นี่
return
เอก เอ็ม วี เนี่ยก็คือตอนแรกนะติดต่ออีกคน
ค่ะ
เฮ้ย
นึงไป
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่ามันตรงไปอะพี่หนูไม่รับ
กลัวเขาจะไม่อินกับพี่กูจะอินกับหนูคนเดียวนั่นน่ะ
เอ้ยเราก็เลยเป็นอีกคนนึงซึ่งก็ก็ตรงเหมือนกันแต่อันนี้บอกได้ก็คือเป็นน้องโยเกิร์ต
อืม นี่
ตรงเหมือนกั่น
ใช
เจ็บให้พัง
ใช่เสร็จ
อืม
อืม
แล้วพอตอนเรา brief เอ็ม วี เนี่ยแหละค่ะทำเพลงเสร็จแล้วลืมเรื่องตัวเองไปแล้วด้วยนะ
ค่ะ
คือคิดว่าเอออยากเขียนเรื่องนี้แล้วพอมันมามาทั้งเพลงก็หาทำ เอ็ม วี ก็นั่งประชุม เอ็ม วี กันว่าแบบเอาเรื่องอะไรดีทุกคนก็แชร์เนาะเธอเคยเจ็บให้พังอะไรกันมาบ้างอะไรเงี้ยเราแพทก็เลยเล่าเรื่องของแพทว่าแบบเออถ้านึกย้อนไปพังที่สุดน่าจะเป็นเรื่องนี้
แล้วเราพังที่สุด
คือเรื่องของพี่แพท
ในชีวิตของพี่แพทคือพังขนาดไหน
ก็คือ คบกับคนหนึ่งหลังจากคุณพ่อเสียต้องเล่าว่าตอนนี้ทุกวันนี้มันทำให้มันรู้ว่าเราอะคว้าคนที่พังๆอะเพราะเรื่องที่เรา
อืม
unstable ของเราเอง
อื
ซึ่งตอนนั้นนะคุณพ่อแพทเสียกระทันหันกระทันหันเลยนะตอนเราอยู่ปีสามพูดตรงเหมือนคว้าผู้ชาย
ม
ที่ที่เข้ามาโดยที่เรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่ามันคือมาพยายามจะให้เขามาแทนพ่อโดยเราไม่ได้เลือกเลยว่า
เอามาอุดไว้ก่อนเออ อืม
ยังไงตอนที่เริ่มคบก็คือ ก็ก็คบไปแล้วก็คบกันอยู่สองปีเขาไปรับไปส่งทุกวันเลยแบบทำงานให้เป็นสถาปนิกตอนนั้นสถาปนิกด้วยแล้วก็ร้องเพลงด้วย ก็ไปเจอเราตอนเที่ยงกินข้าวเที่ยงด้วย
อืม
อืมมื้อเย็นมารับส่งกลับบ้านส่งเราถึงบ้าน
โอ้ยอย่างนี้ไม่อย่างนี้ไม่มีคนอื่นหรอกเพราะว่าเขาอยู่กับเราตลอด
ห้าวันบางทีเสาร์อาทิตย์ก็เจอกัน
โอ้ย
เออแต่ว่าก็ไปอย่างเงี้ยแล้วก็ happy ดีมีความสุขแบบโออินมากอยู่ดีก็มีรุ่นพี่พี่ต้าพาราดอกค่ะ
อืม
กระซิบกับคนในวง ว่าแบบเฮ้ยพี่คนเนี้ย เขาไม่ได้มีเมียแล้วเหรอวะ ไอที่วงก็แบบ
ฮะ
เฮ้ย มาอยู่ด้วยกันขนาดนี้หมายถึงว่าเขาก็เห็นเราอยู่
เออ
ขนาดนี้แล้วก็แบบถ้ามีแล้วแพทมันไม่คบหรอกคือแบบแพทมันเป็นคนซีเรียสเรื่องนี้มันไม่คบหรอกอะไรเงี้ย
อืม
คงไม่ใช่มั้งหรือไม่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่รู้
อ่ะ
อ่ะที่วงก็มาบอกเราอีนี่วีนเลยค่ะ
ใจไปอยู่ตะตุ่มไหมเนี่ยพี่ตอนพอแบบ
สมัยนั้น มันไม่ถึงกับตาตุ่มมันวีนอันดับแรกโมโหโมโหวงนะไม่ได้โมโหเขานะ
แต่โมโหก่อน มึงไปเชื่อเขาทำไมวะอะไรเงี้ย
แบบไปว่าพี่เขาอย่างนี้ได้ไง
นี่แหละ
เออ
ผู้หญิงที่ถูกต้อง เราต้องจัดการคนอื่นของคนของเรา
คน
เออเราต้องปกป้องคนของเรา
เสร็จแล้วมาเอะอะไรรู้ปะ
ค่ะ
เราเคยมีปัญหาตอนตีสองหมายถึงว่าดึกๆอ่ะแบบปัญหาจะไม่ได้อะไรรถเสียหรือ something เนี่ยแล้วติดต่อเขาไม่ได้
อืม
เออแล้วก็เขาอ่ะก็บอกเราว่าเขาเป็นคนปิดมือถือนอน
ก็เข้าใจได้แพทว่าแพทเชื่อว่าพี่แพทเข้าใจเขา
ถูกวันวันนั้นแวบแรกเราบอกว่าเราเข้าใจได้แต่ว่าเราก็บอกเขาว่าแต่เราขอได้ไหมถ้า
อืม
อืม
เกิดเราเกิดอะไรขึ้นมาเราบ้านแพทอะที่บ้านอยู่พัทยาแพทอยู่กรุงเทพอยู่เองคนเดียวถ้าเกิดอะไรขึ้นอะฉันจะต้องโทรหาคุณ
อืม
เปิดได้ไหมไม่เปิดว่ะทะเลาะก็จะเป็นจะตายไอ้เรื่องเนี้ยแล้ววันนั้นที่ที่พี่ๆเขามาทักเรื่องเนี้ยมันก็มีแว็บหนึ่งที่เราเอะว่าแบบหรือมันเปิดไม่ได้วะ
หรือมันมีอีกบ้านหนึ่งวะ
หรือมันเปิดไม่ได้วะอะไรเงี้ยใช่ป่ะแล้วก็ทะเลาะกับเขาด้วยก็ถามเขาตรงๆสุดท้ายเขามาบอกว่าจะหย่า
อ๋อ ฮะ
เฉลยว่ามีปัญหากันนานแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันจะหย่า
จะหย่ากับคนนั้น
อืมแล้วเราก็แบบเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วคราวนี้เราแบบเรา
อืม
อ่า
แบบ สุดยอดมากหมายถึงว่าหัวใจมันแบบพังมากสุดยอดมากแล้วเขาก็เลยบอกว่าขอแต่งงานว่ะ
อุ้ย
ขอเราแต่งงานว่ะ
นี่คือผู้ชายที่ครบสูตรจริงๆ
ก็ให้แหวนขอแต่งงาน
เพื่อเป็นการตัดปัญหา
ขอแต่งเลย
ผู้หญิงจะจะมีความแบบเหมือนตัดตัดหวีดอะไรมาแต่ถ้าเจอมุมเนี้ยมันจะแบบว่า
อ่อนเลย
อืม
ใช่ไหมแต่แต่ของพี่แพทแพทว่าอาจจะ
มันก็แบบ อ่อนนะแต่คือเราก็ทวงทุกวันเข้าใจปะทวงว่าแบบแล้วคุณจัดการหรือยังคุณจัดการก็ประกาศไปว่าทะเลาะกันทุกวัน
ก็ผัดไปเรื่อยเหมือนกันแหละผู้ชายใช่ไหม
ก็เหมือนผ่านแล้วเขาก็เหมือนกับบอกว่ามีเรื่องสุขภาพ
อืม อ
เป็นป่วยแล้วตอนืนี้เป็นป่วยแล้ว
ม
ทางนู้นดุนนี่นั่นใดๆ
อ๋อหมายถึงว่าภรรยาเขาว่าป่วยเลยทำให้การหย่ามันล่าช้า
เหมือน complicate in a way แบบไม่รู้จะบอกว่าอะไรอะแต่แบบ
เอ็นอาร์
อืม
แล้วเราก็ก็กลายเป็นว่าทะเลาะกันทุกวันมันมันแบบมันโหมัน unhealthy มากมัน toxic มากระยะเวลาช่วงนั้นแค่ประมาณสักสองอาทิตย์เองมั้งคะที่มันเหมือนกับหลังจากที่เรารู้ขอแต่งงานทะเลาะตึงตึงจนมันมีวันที่แบบทะเลาะหนักมากๆแล้วเรานอนไม่หลับจนถึงเช้าจำได้นั่งอยู่ search Google ตอนนั้นมียังไม่รู้ Google search ว่าแบบ search ชื่อเขาแล้วมันก็จะขึ้น
อ
ข้อมูลเขาใช่
ื
ขึ้น
ไหม
ม
ประวัติเลย
มันก็มีที่อยู่เราก็รู้ว่าแบบอ๋อใช่เขามีคอนโดตรงเนี้ยเสร็จแล้วเลื่อนก็เลื่อน
เออ
scroll ลงไปเรื่อยๆไปเจอที่อยู่เดียวกันอ่ะเป็นแต่เป็นชื่อผู้หญิง
ผู้หญิงเวลาสืบนี่เอาสุดเหมือนกันนะคะเออเวลาสืบนี่เอาสุดนะ
แล้วเราก็เลยก๊อป เราก็เลยก๊อปก๊อปปี้ชื่อผู้หญิงแล้วก็ search
หาอีกทีว่าเป็นใคร
แล้วเราก็คิดว่าอ๋อใช่เพราะว่าเขาอยู่วงการเดียวกันเสร็จแล้วพอจบเราก็แบบจังหวะนั้นมันคือเหมือนสมองมันแบบปึ้งเหมือนมันแบบมันตื่นหรืออะไรไม่รู้ว่าเจ็ดโมงเช้าเว้ยก็จำได้ว่ามีสมุดบันทึกกับของเขาที่สมุดเขียนกันแบบเขียนแบบความรักใช่ไหมแล้วก็แหวนเราอะใส่มาในถุงแล้วขับรถไปที่คอนโดเขา
อืม อืม
ก็ไปที่ reception เราก็บอกว่าจะเอาของมาฝากให้พี่คนนี้ชื่อนี้ห้องนี้ค่ะเขาก็บอกว่าอ๋อห้องนี้เหรอพี่ผู้ชายออกไปแล้วพี่ผู้หญิงอยู่ข้างบน
อืม
แล้วพี่แพททำไงคะ
จังหวะนั้นเราคือแบบเขา confirm สินะมึง
ขึ้น
อ่า
แล้ว
ว่าอยู่
เป็นการ confirm ว่าอยู่อยู่อยู่ด้วยกัน
ยังอยู่ด้วยกัน เราก็เลยทำหน้า <laughs> พุทโธพุทโธข้างในเสร็จแล้วว่า
อยากเจอหน้าผู้หญิงคนนั้นไหมตอนนั้นนะ moment นั้น
ก็บอกเขาว่าขอขึ้นไปให้เองได้ไหมคะ
อุ้ ยละครช่องเจ็ด
แต่ว่าไม่ได้จะขึ้นไปตบเขานะ
แค่อยากไปแบบ
ขึ้นไปบอกให้รู้สึกว่าเขา deserve ที่จะรู้
ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาก็รู้ด้วยหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมก็
อ๋
เขาควรจะรู้ว่าคนของ
เลยอยากจะไปคุย
อ
เขาทำแบบนี้
อืมซึ่งตอนนั้นพี่แพทเป็นคนมีชื่อเสียงเราด้วย
ก็ประมาณหนึ่งขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้อะไรนะคะก็ยื่นแพทดูชื่อรู้ชื่อรู้ชื่อพี่เขาด้วยก็บอกว่าพี่ตึ๊ดคะแพทฝากของให้พี่ค่ะ
อืม อ
คือรู้
ื
ชื่อพี่ผู้หญิงด้วย
ม
เออ แต่ว่าก็คือแค่นั้นนะแล้วเราก็ลงลิฟต์มาแต่เราก็รู้สึกว่าพี่เขาก็น่าจะ
อืม
เข้าใจได้บริบททั้งหมด
เข้าใจ แค่เปิดดูก็รู้แล้วเพราะมันมีแหวนอยู่เนี่ย
เราจะดู react ได้ว่าเขารู้หรือไม่รู้ว่าแฟนเขามีอีกคน
แพทรู้สึกว่าเขาช็อก
เออ
อ่ะแสดงว่า
แต่รู้
not, not surprise อ่า
เออคือเหมือนน่าจะแบบช็อกว่าเรามา
อ๋อ
แต่ดูไม่ได้แบบ เออขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายพอแพทมารู้อีกทีนึงหลังจากผ่านไปแล้วหลายๆปีอ่ะเขาเขาก็เลิกกันจริงๆเขาแยกกันจริง
อืม
อ๋
อื
ๆเออ
ม
อ
แต่ก็แบบ
แล้วผู้ชายคนนั้นได้พอเขาเลิกกันจริงๆผู้ชายคนนั้นได้มีหวนกลับมาหาพี่แพทเพื่อจะงอ
มีคุยค่ะแต่ไม่ได้ เราไม่กลับไป
แต่เราก็ฉับเลย
เออมัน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 
อืม
มันเกินที่จะกลับไปแล้วเราก็ได้ move on เรามีคนที่เราแบบ
อ๋อ
เออ
เห็นไหม
หรืออย่าบอกนะเพลงนี้มาจากเรื่องนี้ตอนนั้นด้วยส่วนหนึ่ง
ไม่แต่แพทเข้าใจว่าก็อาจจะมีเหมือนกับเป็นวัตถุดิบในหัวเรา
อ่า
มันกลั่นออกมานิดนึงเพราะเราเคยเจอ
เออเพราะว่าตอนนั้นของครั้งหนึ่งถึงตายเนี่ยเป็นเรื่องจริงของ Club Friday เจ็ดเรื่อง
อ่า
ป้าอืม
เราก็อ่านทั้งเจ็ดเรื่องแล้วก็แบบเรื่องพวกนี้แม่งมีอยู่จริงด้วยวะแต่ย้อนกลับไปคิดเรื่องกูก็ไม่ใช่ย่อย
ไม่หนูจะบอกให้เลยนะว่าเพลงพี่แพทอะเพลงพี่แพทอะเชื่อใจผู้หญิงมาไม่รู้กี่ศพแล้วนะ
พอหลังจากคนนี้ใช่ไหมเจ็บให้พังไอ้คนนี้ไปละ
อืม
เลิกไปละหลังจากนั้นเราก็แบบแพทขอย้อนกลับไปว่าเรายังไม่ได้ฮิวเราตัวเองเรื่องพ่อ
อืมอืม
พอพอเรายังไม่ได้ฮิวตัวเองเราไม่เต็มในตัวเราเราจะไม่สามารถหาคนที่มัน
อืม
ดีอะ ด้วยกันได้เพราะเราก็จะไปหาคนที่มัน
อืม
แหว่งแหว่งเหมือนกันกับเราอะแล้วก็เราก็ไปต่ออีกคนนึงสุดท้ายก็คบกันสี่ปีเนี่ย
อืม อืม
คนนี้นะคนถัดมาเนี่ยคบกันสี่ปี
อืม อืม
ก็ทะเลาะกันตลอดออกไปร้องเพลงก็ทะเลาะเขาไม่ชอบให้เราเป็นนักร้องออกไปร้องเพลงก็ทะเลาะร้องไห้แม่งทุกวันจะไปร้องเพลงแต่งหน้าโดนด่าอะไร
อืม
โอ้ย
เก่งไหม
เก่ง
ทนเนาะ
ทน
เออ
ทน
แต่เราเป็นนักร้องไง
แล้ว เขาก็เขาก็เขาก็รู้ว่าเราเป็นนักร้องตั้งแต่แรก
ทำไมเขาถึงไม่อยากให้เราร้องเพลง
ก็เขาบอกว่ามันเป็นอาชีพที่มันดูไม่ค่อยดีสุดท้ายเขาก็แบบ
ห่วงหรือเปล่า
จะเลิกนะสุดท้ายอีนี่แหละฉันจะไม่เลิก
อืม
อืม
แต่ก็จังหวะวันนั้นที่ที่คิดได้
อืม
ก็คือเมาจำได้เลยขวดไวน์อยู่ในรถด้วยดีบ้านไม่ไกลกัน
อืม
ขับไปบ้านเขาไปนั่งอยู่หน้าบ้านเขาตีสาม
อืม
คือพิมพ์ข้อความไปตอนนั้นสมัยนั้นน่าจะเป็น แบล็คเบอร์รี่หรอ
บีบี
บีบ
น่าจะบีบีหรือเปล่าสักอย่างเนี่ย
ี ถ้าบีบีก็เกือบสิบปีอยู่นะใช่ไหมอืม
เออประมาณนั้น เราก็แบบ ไม่ตอบอ่านแล้วไม่ตอบอ่านแล้วไม่ตอบซึ่งเราไม่ชอบคนอ่านแล้วไม่ตอบ
อืม
อืมอืม
มันมันเคลียร์กันไม่จบมาเคลียร์กันสิอันนี้ก็เลยแบบไปนั่งอยู่หน้าบ้านบอกเนี่ยรออยู่ตรงนี้ละ ลงมาคุยกันให้รู้เรื่องอะไรเงี้ย
อืม
แม่งอ่านแล้วไม่ตอบเว้ย
อืมอืม
หน้าบ้านไฟแม่งก็มืดเว้ยตีสามเว้ยยุงก็กัดอ่ะ
อืม
แล้วก็เป็นนักร้องเป็นดาราเราด้วยอ่ะเออ
แล้วก็เมา เมานั่งอยู่หน้าบ้านเขามืดๆนั่งนั่งจำได้เลยว่านั่งที่พื้นหน้าประตูบ้านอ่ะ ยุงกัดเมาด้วยจนจังหวะนั้นอ่ะมันเหมือนมันมีภาพแบบวาร์ปออกมาแล้วเห็นตัวเองเลยอ่ะ
เออ
อืม
เห็นตัวเองแบบสภาพเนี้ย แบบนั่งเมาโหยุ่งยุ่งแบบยุงกัดมันแบบแม่ไม่ได้
อืม
เลี้ยงเธอมาให้เธอเป็นแบบเนี้ย
อืม
อืม
แล้วก็ค่อยๆเหมือนคิดได้ประคองตัวเองลุกขึ้นแล้วก็เลิกกัน
แค่นั้นเลย
แล้วมันจบง่ายๆแค่นั้นเลยเหรอคะ
มันจบที่เราคิดได้อะ
ส่วนใหญ่มันต้องเป็นที่เราเนอะ
เออไม่มีใครเตือนเราได้ทั้งนั้นคีะ
ไม่ม มัน่ต้องเป็นที่เราจบที่เรา
จบที่เราเออจบที่เราเบาที่สุด
ยอมดิ่งลงไปจนถึงสุดอะแบบเศร้าให้มันสุด
อืม
เออมันต้องลงให้สุด
เจ็บให้มันสุดแล้วก็แบบ มีค่ากว่านั้นว่ะ
อื
อืม
เออประมาณนั้นอะ
ม เพราะว่าสักวันหนึ่งเราก็จะต้องเป็นสิ่งของของใครบางคน
ของ
เออ
ของตัวเอง
ของเออแล้ววันนี้ก็มีแบบดวงใจดวงน้อยๆมาด้วยเห็นไหมคนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้างอ่ะเพลงพี่แพท
อ่า
ได้ทุกเพลงจริง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เลิศ
แต่อันเนี้ยก็คือเรารู้แล้วว่านางเอกเนี่ย
ค่ะ
ตรงโจทย์คือพี่โยเกิร์ต
พี่โยเกิร์ต
แล้วพระเอกล่ะคะ
พี่แก๊ปธนาเวศค่ะ
อ้าย
พี่แก๊ปสืบสันดาน
ทำไมถึงเป็นพี่แก๊ป
ใช่ จริงๆตัวจริงเขาเป็นคนดีนะ
เขาหล่อมาก
คือเขาเป็นเป็นสามีเพื่อนสนิทแพทเองด้วย
อ่
อืม
แล้วตัวจริงเขาเนี่ยสุภาพเรียบร้อยอ่อนโยนอ่อนหวานมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
า เขาพูดน้อยมากอืม
เรียนคณะเดียวกันเขาก็เป็นอย่างเงี้ยมาแต่ไม่รู้ทำไมเล่นเลวตลอดเลย
อืม
เออ
เออเออเขามักจะได้เป็นบท bad bad
และแบบเลวถึงอะตามันถึงอะ
เหมือนนี่ไงถ้าถ้าอยู่พี่กิ๊ก
อ่า สุวัสด์เหรอ
พี่กิ๊กมายุริน
อ๋อพี่กิ๊กมายุริน
เออ ตัวจริงคือแบบอยู่อย่างนี้ค่ะ
พี่กิ๊กมายุรินน่ะพี่กิ๊กที่
ธรรมะธรรมโม ใช่
บวช
ไปบวชถึงอินเดีย
บวชอยู่
แต่ห้าสี่สามสองปั๊บ เออ
ตามมา
เออ
งงมากแล้วพอคัดปุ๊บ พี่มีมะม่วงนะ
ใช่
ได้ไหมล่ะ
อย่าลืมถือศีลด้วย
จ้าพี่มีมะม่วงนะอย่างงี้น่ะ
อืม
ก็คือ feel
ใช่ใช่
พี่แก๊ป
เดียวกัน
ก็แค่รู้สึกว่าเขาพอทีมงานนั้นพูดขึ้นมาว่าพี่แก๊ปไหมทุกคนแบบโอเคเลยเพราะแบบตาเขามันแบบมันถึง
อืม อืม เออตาเขาดูแบดบอยอ่ะ
เขาต้องเป็นคนที่แบบ ดูเป็นคนดีแต่จริงๆแบบไม่ดีอ่ะ
อ
เพราะว่าในื
ม
ในเรื่อง เอ็ม วี เนี่ยก็คือเอาเรื่องแพทไปเลย
อื
ยกเว้นแถมไปเรื่องนึงก็คือนางเอกไปเซอร์ไพรส์หมายถึงว่าตัวเราอะไปเซอร์ไพรส์ก็จริง
ม
อืม
แต่ของที่เอาไปด้วยอะนอกจากแหวนที่คืนอะ ก็คือ
เป็น
บอกไม่ได้ตอนถ่ายตอนที่เรานั่ง
ที่
ค่ะ
นั่งมองภาพตอนถ่ายอะ มีแบบ
มันดูจุกไหมคะ
อืม
ไม่จูบนะมันมันอมยิ้มมากกว่าว่าแบบ
flashback พอเราผ่านมาแล้ว
ว่าแบบมันเห็นตัวเองอะไรเงี้ยแค่อยากจะแบบ
<laughs>
อยากจะย้อนกลับไปแบบตบไหล่ตัวเองเลยแบบมึงแม่งโคตรเก่งเลยว่ะตอนนั้นอะ
เอออุ้ยให้กำลังใจตัวเองเป็นสิ่งที่ดี
นี่ไง
เออ
มาก
เวลามันผ่านมาแล้วอะทุกอย่างอะเวลาเยียวยาทุกอย่างจริงๆ
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนดีเสมอ
จนมาจนถึงคุณสามีคนปัจจุบันอะไรถูกใจเราที่สุดจนเราถึงขั้นแต่งงานแล้วมีลูกด้วยกัน
อืม
เออจริงก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะแบบอยู่กับใครคบกับใครได้มาถึงเป็นสิบปีได้อะไรเงี้ยเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายมั้งคะ
อืม อืม
แล้วก็เป็นแบบ จริงๆเป็นไทป์ที่ตอนแรกไม่ไม่ได้ชอบเลยไม่ไม่ได้คิดว่าชอบเลยเขาค่อนข้างเรียบร้อยสุภาพขาวตี๋เนียบ
ไม่ได้เป็นสเปคอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่า เอาแล้วสเปคจริงๆพี่แพทเป็นยังไงไหนเล่าสิ
สเปคสเปคยังไงสักทั้งตัว
อันนี้ที่พูดมาก็ เออ
bad boy
ที่พูดมาคือพิมพ์นิยมสาวไทยแล้วนะข่าวตีสุภาพ
ใช่ใช่ ใช่
นั่นคือเป็นสเปคที่แบบ
ใช่
เออ
อ๋อ
แล้วเขาตัวเล็กหมายถึงว่าเขาไม่สูง
สูงเท่าเราหรือว่า
อืม
เท่าเรา
อ่า
แต่ที่ชอบเมื่อก่อนก็คือแบดบอยแต่ว่าสุดท้ายพอคนเนี้ยกลายเป็นว่าพอมาคุยจริงๆเป็นเพื่อนสนิทกันก่อนในกลุ่มเพื่อนสนิทกัน
อ๋อ อ่า
เขาก็นางนางเล่นดนตรีเล่นกีตาร์ด้วยร้องเพลงเพราะคือลุคภายนอกดูเรียบร้อยแต่จริงๆนางแบบ
อ๋อเราร้องเพลงก็คือไปด้วยกันได
เล่นกีตาร์ร้องเพลงแล้วก็เคยไปนั่งรถนางครั้งหนึ่งแบบรู้จักแรกๆแม่งขับรถเร็วมากก็เลยแบบ
้ อืม อ่ะ ได้ใจกูแล้ว
ไม่ได้เรียบ
โดนเส
แบบเหมือน้แบบแกไม่
น
โดนเส้น
แกไม่ได้เรียบร้อยจริงนี่หว่าแล้วนางหันมาบอกว่าก็ไม่เคยบอกนะว่าเรียบร้อยโอ้
อ้าว อยู่มา
โดนเส้น
คนแบบนี้แหละผู้หญิงชื่อแพทมันชอบ เนี่ยแพทแพทกูพูดเลยชอบแบบเดียวกัน
แล้วจังหวะนั้นคือใช่เลย
ยังเจ็บมาเยอะใช่ไหมคนเนี้ยแล้วจังหวะนั้นคือเป็น
เออ
อ๋อ
ช่วงที่ฉันไม่คบใครเป็นตัวเป็นตนคุยอยู่สามคนโดยที่บอกทุกคนนะว่าแบบ
ค่ะ
ยังไม่คบใคร
ใช้เวลานานไหมคะจีบติดว้าว
ไม่นานกัน
จากวันนั้นถึงวันนี้คือสิบปี
สิบเอ็ดละได้สิบเอ็ด
อ
โอื้แล้วเขาก็เหมือน
ม
ก็เหมือนเดิม
เดิม
แล้วก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อความรักสบายๆแบบนี้เนาะ
อืม พอเจออะไรที่ใช่มันใช่ไป
หรือว่า
อ่
หมดใช่ไหมคะ
เออที่มันไม่ต้องแบบดราม่ามาแบบทะเลาะมา
า
อืม
แบบบีบหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อมันสบายๆไปแบบนี้
อื ม
บอกกับคนที่กำลังอกหักหน่อยว่าแบบเดี๋ยวสักวันคุณจะเจอ
บอกหนูก็ได้นะเพราะหนูก็พังมาเยอะมากเลยมันจะเจอไหมสักวันเนี่ยยกตัวอย่างหน่อยพี่แพท
เจ็บให้พังไปเลยลูก
อ๋อ
คือจริงๆนะมันเหมือนแบบมันขึ้นมาเองไม่ค่อยได้หรอกหมายถึงว่ามันแบบเพื่อนบอกอะไรมันก็ไม่ค่อยได้หรอกถ้าเศร้าก็เศร้าซะให้สุด
เออ ค่ะ
แล้วก็แนะนำก็คงแบบทำกิจกรรมเยอะๆแบบว่าออกไปหาเพื่อนไปเจอเพื่อนเมาส์มอยแล้วก็อีกอันนึงช่วยได้คือกิจกรรมที่ทำให้เสียเหงื่อค่ะ
อืม อืม
วิ่งต่อยมวยกิจกรรมที่แบบ
ระบายอารมณ์
ระบายอารมณ์อะ
อืม
แล้วเราจะแบบหัวถึงหมอนมันจะหลับ
มันจะได้ไม่ต้อง
อ๋
แล้วมันจะโล่ง
คิด
อ
เออแนะนำให้ออกไปทำกิจกรรมแบบ แรงๆเพราะตอนที่แพทอกหักหนักๆอะแพทวิ่งวันละเจ็ดกิโล
อันนี้นี่ ใส่ให้ยับ
ร้องไห้ไปด้วย
แต่หายมันสะใจเนาะ
ไม่ คือไม่แนะนำให้หมกอยู่ที่บ้านเนี่ย
อย่าอย่าแต่ยกเว้นว่ามันไม่ไหวจริงๆอยากจะร้องไห้ตายนะ
มันก็ต้องเอาให้สุด
เรียกเพื่อนมาสักวันเรียกเพื่อนมาสักคน
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ร้องไปเลยร้องไปเลย หรือไปดูคอนเสิร์ตวง
อืม
klear ก็ได้ค่ะ
เอ
อ่า
ร้องไปเลย
อ
ไม่ไปดูคอนเสิร์ตวง klear เตรียมทิชชู่ไปเยอะๆเพราะทุกเพลง
ไม่ต้องเตรียมไป มีให้
อ่า
วง klear แจกกล่องทิชชู่ค่ะ
เพราะว่าทุกเพลงอ่ะ
เหรอ
เออทุกเพลงคือแบบ
แจกทิชชู่ให้กับคนมาดูคอนเสิร์ตเพราะมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆเหรอคะ
ทุกวันทุกครั้ง
ลองทั้งลานทั้งคอน
บางคนร้องแต่เพลงแรกอะซึ่งเพลงเดี๋ยวเธอเพลงแรกคือกระโดดกอด เพลงเร็ว
เป็นเพลงเร็วแต่เนื้อหาเพลงดีมาก
เหมือนนางแบบง้างมาจากบ้านอะ
ฉันนั้นไม่ได้
คือคืออย่างนี้ ตั้งแต่เราเล่นคอนเสิร์ตมาเนี่ยเพลงไหนที่ทำให้ร้องกี่ครั้งร้องเพลงนี้กี่ครั้ง คนร้องทุกครั้ง
หลายเพลง เวลาเปลี่ยนไปคนเปลี่ยนนะเหมือนแบบ
อืมอืม
คือคน evolve มากเลยอะคนเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
คำยินดีเหมือนคนแบบเศร้ากับแฟนเก่าเยอะแต่แพทสังเกตว่าคนยุคนี้ไม่ค่อยเขาจะไม่ค่อยอยากกลับไป
อืม
ร้องไห้กระจองงอแงกับคนเก่าเท่าไหร่
อืม
คน move on เก่งมากสมัยเนี้ยเพราะฉะนั้นสมัยนี้คนจะร้องเพลงสิ่งขอมากกว่า
อืม
เพราะว่าแพทจะบอกว่าให้ทุกคนร้องเพลงนี้ให้ตัวเอง
คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง
ซึ่งเขาจะร้องไห้กับเพลงนี้มากกว่า
เหมือนให้ดูแลตัวเอง ใช่แต่ร้องไห้ให้ตัวเองนะร้องแบบซึ้งกับตัวเอง
ไหนร้องยังไงนะ
คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้างเออ
ขอบคุณมาก
ได้
ลูกคอเจ็ดชั้น
โอ้นี่พี่แพทวง klear อันนี้เจนวงอะไรคะ วง อุ้ยขอโทษค่ะฝากเพลงหน่อยได้ไหมคะพี่แพทคะ
เนื้อหามันก็คือตามชื่อเลยค่ะว่าแบบให้มันเจ็บให้พังไปเลยหัวใจ
อืม
ท่อนหนึ่งไหมท่อนหนึ่ง
ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
แต่ว่าแพทชอบท่อนที่เขียนเขียนไปท่อนหนึ่งเรื่องแบบเดี๋ยวนะให้เขาไปทั้งใจเป็นยังไงสุดท้ายไม่ได้อะไรกลับมา
อืม
ปะ
ให้เขาไปทั้งใจ เป็นยังไงสุดท้ายไม่ได้อะไรกลับมา ได้แต่ความช้ำและรอยน้ำตา มันคงจะถึงเวลาต้องรักตัวเองสักที รู้แต่ใจมันทำไม่ได้ รู้สมองเข้าใจเรื่องราวทุกอย่าง รู้แต่พูดเท่าไรก็ไม่ยอมฟัง รู้ก็ไม่มีความหมาย ให้มันเจ็บให้พังไปเลยหัวใจ ให้มันช้ำเข้าไปสุดใจ เราจะได้ปล่อยเธอสักที ให้มันเจ็บให้พอให้แหลกไปทั้งใจ จะได้จำเอาไว้ ว่าอย่าเอารักทั้งใจให้ใครมากกว่าตัวเอง
กินแผ่น อันนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่ากินแผ่นเข้าไปอ่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
คนรู้ต้องจำเอาไว้ว่าอย่ารักใคร
เอารักเอา
มากกว่าตัว
เอารัก
รักทั้งเอออย่ารัก
เอง
มากกว่ารักตัวเองฟังได้ที่ไหน
ใครมากกว่าตัวเอง
อืม
บ้างคะ
ก็สตรีมมิ่งทุกช่องทางค่ะแล้วก็ติดตาม เอ็ม วี ได้เลย YouTube Genie Rock ค่ะ
จะ on วันไหนนะคะเพลงขออีกรอบ
สิบแปด
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะได้เอาไปขยี้ให้
โอ้จังหวะที่มองตากับโยเกิร์ตในในช็อตที่เขาร้องไห้นี่คือเราแบบเราก็จะไม่ไหวเหมือนกันคือเขาร้องไห้ตาเขาแบบสั่นมาก
spark เหมือนเขาก็ออกมาจาก inner ของเขาจริงๆเลยอะเนาะอืม
โอ้ยฝากเลยอ่ะอุ้ยดี นี่แหละสุดท้ายต้องรักตัวเอง
ค่ะ
ถ้าเรารักตัวเองเป็นเราจะรักคนอื่นเป็นเสมอ
จริงแล้วเราก็จะเจอคนที่เขารักรักได้เป็นเหมือนกันอะ
อืม อืม
อืม
อันนี้คือสำหรับคนที่เจ็บมามากๆแล้วคือแบบว่าต้องการกำลังใจในการหลุดพ้นใช่ไหมแต่สำหรั่บอันเนี้ยอยากให้แบบยุคนี้คนโสดเยอะพี่แพทบางคนมันโสดจนท้ออ่ะอยากให้พี่แพทลองให้กำลังใจหรือลองสอนสอนสอนน้องๆหนูๆหรือใครหลายๆคนที่แบบ
ใช
เออมันท้อแล้วว่าโสดแบบเราจะมีคนที่คู่ควรในชีวิตเราไหมอย่าเพิ่งไปคว้าเศษคว้าเลยที่ไหนอยากจะ
เออ
ลองให้พี่แพทบอกกับคุณผู้ชมหน่อย
อยากจะบอกในฐานะคนที่พังมาเยอะจากการคว้าเศษคว้าเลย
อ๋อ
เอ้ย
ว่าคือมันมีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่แพทก็แบบไม่อยากโสดแล้วก็
ค่ะ
คบคนนี้แล้วก็พอเลิกก็ต้องคบคนอีกคนนึงต้องมีคนนึงในชีวิตตลอดอะไรเงี้ย
ต้องต่อตลอด
สุดท้ายแล้วแบบโหมันมัน toxic กับตัวเองมากๆเลยอะก็แต่จะลองก่อนก็ได้ค่ะเพราะบอกไปก็ไม่เชื่อ ก็คือ
เออเจ็บให้พังก่อนไง
ก็ก็คือแต่สุดท้ายแล้วอะ กลับมาอยู่กับตัวเองก่อน อย่าง moment ที่แพทเองเจอเจอแฟนอะมันคือ
อืม
moment ที่เราแบบฉันยังไม่คบใครอะฉันขอแบบดูแลตัวเองให้ดีก่อนอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนแพทหลายๆคนทุกวันเนี้ยเขาโสดอย่างมีความสุขกันมากๆเลยนะ
อืม
อื
หลายๆคนก็ส่วนตัวยังคิดเลยว่าถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ได้อยู่กับคนนี้ที่เขาเป็นคนที่โอเคขนาดเนี้ยโสดดีกว่า
ม
นึกออก
อืม
อืม
ปะคือถ้าต้องคบใครแล้วเราต้องร้องไห้ทุกวันทะเลาะกันบ่อยๆต้องคอยสงสัยว่าเขารักเราไหมต้องคอยถามเขาว่าเขารักเราหรือเปล่าสงสัยว่าเขาให้ค่าเราไหม
อืม
โทรไปแล้วเขาจะโทรกลับเมื่อไหร่ส่งข้อความไปเมื่อไหร่จะตอบเนี่ยคืออย่าไปเสียเวลาชีวิตแบบนั้นอะ
จบ
ชีวิตเราเลิศกว่านั้นเยอะ
จบถ้าชีถ้าชีวิตคู่เราต้องสงสัยตลอดเวลาก็คือ
เออ
นั่นแหละพังค่ะพัง
ก็ต้องเอามือไปแตะหน้าเครื่องยนต์เขาตลอดอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่ไหว
ตลอดเวลา
กลายเป็นว่า
จนเขาจะต้องมานั่งเปิดปิดประตูห้องนอนให้ฟังทุกวันมันก็ไม่ใช่
ไม่ที่พูดเมื่อกี้ไม่ใช่คนโสดฟังแล้วสะดุ้งนะไอ้คนที่มีคู่แล้วเหมือนมีอาการแบบเมื่อกี้สะดุ้งกันหมดแล้วนะว่าแบบอ้าวสรุปแล้วกูโสดดีกว่าไหมที่จะมีคู่แล้วมานั่งระแวงอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริง ใช่
อันนั้นก็แล้วแต่ตัดสินใจเลยแต่เขารู้สึกว่าแบบ
ก็เจ็บให้พอไป
เออเออ
โอ้ยข้อคิดดีมากขอบคุณมากค่ะพี่แพทค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะพี่แพนชงจนเข้มเลยวันนี้
โอ้ย
ชงเข้มมาก
ชนไป อี พี ต่อไปจะเป็นใครไปลุ้นกันแต่อีพี
ถูกต้อง
นี้คือซึ้งมาก